ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู สูตรมาครบสองตัวล่างสองตัวบนนั้นเพื่อนนะ สูตรมาครบสองตัวบน ก็ เดินไม่ยาวนั้นเพื่อนนะเดินก็ประมาณสิบกว่างวด เดินสิบกว่างวด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองงวดติดนั่นเพื่อนนะเดินสิบสองงวดติด ถ้าครบ ถ้าสูตรครบสองตัวบนสองตัวล่างนี่ถ้าสูตรไม่แข็งจริงๆเดินยาวหลุดนั่นเพื่อนนะถ้าอยู่เกณฑ์นี้กำลังดี อยู่เกณฑ์ประมาณสิบกว่างวดนี่กำลังดีนั่นเพื่อนนะ เจ็ดแปดเก้างวดสิบงวดนี่กำลังดีถ้ายาวไปก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะหลุด มันไม่เหมือนสูตรปักหลักนั้นเพื่อนนะ <coughs> มันไม่เหมือนสูตรปักหลัก เดินสิบของงวดนี่กำลังดี อ่ะเพื่อนๆก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปโลนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อืมมันเป็นอะไรขยับยาก เพื่อนดูนั่นเพื่อนนะ เพื่อนก็ แคปเอาสูตรก็ได้เพื่อนแคปเอาสูตรลองไปทำดูนั่นเพื่อนนะสูตรเดินไม่ยาว สูตรเดินไม่ยาวเท่าไหร่แต่ก็เข้าทุกงวดอยู่ ก็ลองดูนั่นเพื่อนนะหลักร้อยก็มาเป็นบางงวด หลักร้อยเป็นบางงวดที่มา บางงวดหลักร้อยก็ไม่เข้าแต่สองตัวบนเนี่ยเข้าที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะ เป็นสอง สองบวกเป็นแปดแปดบวก เป็นห้า ห้าบวกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเป็นห้าเป็นหก หกบวกเป็นสอง ยกลงมาเลยนานเพื่อนนะทุกงวดเลย ผมดินสอเขียนข้างหน้า อ่ะ ลองบวกดูนะเพื่อนนะว่า ลองไปเขียนดูว่ามันที่ผมทำมาเนี่ยเข้าทุกงวดไหม ผมไม่ได้บวกผิดไหม สอง เป็นแปดแปดบวกเป็นห้าห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้าห้าบวกเป็นหก หกบวกหกได้สอง ได้สองยกสองมา สองแล้วบวกสี่ อ่ะเป็นอย่างนี้ทุกงวดนั่นเพื่อนนะ <coughs> แล้วก็ผมเอาตำแหน่งเดียวเนี่ยทำมันเพื่อน บวกเอาดินสอเขียนลองดูมันก็เข้าทุกงวดเหมือนกัน มันก็เข้าทุกงวดเหมือนกัน อันนี้ผมทำอีกสูตรหนึ่ง ทำเลขบนเหมือนกันเนี่ยทำอีกสูตรหนึ่งเพื่อนเอาตำแหน่งเดียวทำ แต่มาถึงตรงนี้ผมได้บวกบวกหนึ่ง แล้วบวกบวกได้เสร็จแล้วที่นี่ต้องบวกหนึ่งมันก็เข้าอีกสูตรหนึ่งอีก อ่ะอันนี้เอาเฉพาะเลข มาครบสองตัวบนก่อนนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวจะงงกัน ได้สามตัว ได้เจ็ดได้สามตัว อันนี้ผมวงผิด ไม่มีไม่มีเลขสาม วงผิดไม่มีเลขสามไม่มีหลักร้อยมี มี เลขแปดมาครบสองตัวบน ไม่มีหลักร้อย ผมลืมใส่แว่นนั้นเพื่อนนะ ใส่แว่นแค่อันเดียวจะใส่ ถ้าใส่สองอันนี่เป็น หกตาหนึ่งจะมองว่าเป็นเลขสามแสดงว่าผมใส่แว่นแค่ ใส่แว่นปกติ เลยมองไปเห็นเลขสามได้ยังไง อ่ะสูตรนี้ต้องมีสามนั้นเพื่อนนะงวดต่อมานี่ต้องมีสาม ได้สองตัวบน อันนี้เลขแปดมาสองตัวบน นี่เลขศูนย์เข้า มีห้ามีสอง ไม่มีสาม ได้สองตัวบน ได้เก้า ได้สอง บวกสาม ได้สองตัวบน เอา เอาคืนไม่ได้ละวงไปเลย อยากจะวงนี้นะ สวยเลย อ้าว เด่นไปเลย อยากจะวง ลองบวกดูนั่นเพื่อนนะลองแคปตำแหน่งไว้แล้วก็ลองไปทำดูว่าที่ผมทำเนี่ยมันมันมัน ผมบวกผิดไหม ผมเหมือนบางสำนักเขาไหมบางสำนักนี่ให้ตำแหน่งไปแล้ว พอไปบวกแล้ว สามสี่งวดไปไม่ไม่เข้านั่นเพื่อนนะบวก ถ้าอยากให้เข้าสองตัวบนอย่างเงี้ยยิ่งเพิ่มไปหลายตัวนั้นเพื่อนนะแต่ตำแหน่งที่ว่าสมมติว่าผมเขียนอยู่เนี่ยเลขแค่หกตัวเข้าสองตัวบนอย่างเงี้ย แต่บางสำนักเขาจะ เขียนไปหลายๆงวดเสร็จแล้วมันไม่เข้านั้นเพื่อนนะตามตำแหน่งที่ว่านี่เนี่ยมันไม่เข้าแต่เขาเขียนนะเข้า อันนี้ผมลองเขียนดูนี่เพื่อนลองดูว่า ผมเขียนเนี่ยมันเข้าอยู่แล้วลองเพื่อนลองไปทำดู ตำแหน่งก็ลองแคปไว้นั้นเพื่อนนะลองแคปไว้ว่า ผมบวกอย่างเงี้ยทุกงวดผมบวกถูกไหม บวกถูกไหมเสร็จแล้วที่นี่ก็ ถ้าผมบวกถูกก็คอมเมนต์มาว่าถูกต้องก็ได้นั้นเพื่อนนะ ผม ผมทำด้วยจริงใจของผมนั้นเพื่อนผมไม่ใช่ว่าเหมือนช่องบางช่องที่ว่ามาหลอกกันว่าเลข เข้าตัวนั้นตัวนี้เข้าเท่านั้นเท่านี้เสร็จแล้วให้ตำแหน่งมาแล้ว ไม่เข้านี่ มันเสียอารมณ์นั้นเพื่อนนะ เพื่อนชอบคนหลอกแบบนั้นก็ไปดูช่องเขาหลอกก็ได้นั้นเพื่อนนะผมไม่ผมผมไม่ชอบแบบนั้นนั้นเพื่อนนะผมชอบทำ ถ้าบวกผิดก็ว่ากันเพื่อน ถ้าผมบวกผิดนั้นเพื่อนนะ ถ้าผมบวกตำแหน่งผิด ว่าตำแหน่งผมก็ว่าผมจดไม่ผิด ตำแหน่งผมจดทุกงวดทุกงวดใบ อันนี้ผมนี่ ผลออกสลาก ผมก็เขียนลงทุกงวดนี่ก็ไม่น่าจะผิด อ่ะมางวดถัดมาไม่มีไม่มีไม่มีหลักร้อยเหมือนเดิมนั้นป่ะนะ วันนี้มีหลักร้อย วันนี้มีหลักร้อยวันนี้ไม่มีหลักร้อยงวดนี้ก็ไม่มีหลักร้อย มีหลักร้อยแค่งวดนี้ งวดนี้ งวดนี้ อ่ะคุณได้หลักร้อยแค่ไม่กี่งวดมา งวดนี้ไม่มีหลักร้อย ได้หลักหน่วย ได้หลักสิบ ครบสองตัวบนไม่มีหลักร้อย นี่ก็มีสองมีห้า มีสองห้า ครบสองตัวบน ลม ได้ติ๊กมันแล้วก็ติ๊กไปก่อน ก่อนหน้านี้ติ๊กแบบนี้ งวดถัดมาได้ ได้หกได้ห้า พี่น้อง ได้หกได้ห้าหลักร้อยก็ไม่มี ครบสองตัวบน งวดถัดมาก็ห้าหก ครบสองตัวบน หลักสิบ หลักหน่วยสลับกัน โอ้ใบนี้ก็เหนียวแขน แขนทับไว้ก็ปิว เอาอะไรอ่ะ หลักสิบ อันนี้มาครบนั่นเพื่อนนะเลขสองตัวนี่ หลักหน่วย อ่ะ ครบสองตัวบน เดี๋ยวกล้องเป็นอะไร มางวดที่ผ่านมาครบสามนั้นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาครบสามงวดก่อนนั้นก็ครบสามงวดถัดขึ้นไปนั้นก็ครบสาม งวดนี้ไม่มีหลักร้อยงวดนี้ไม่มีหลักร้อยงวดนี้มีหลักร้อย งวดนี้มีหลักร้อยด้วยตัวเดียวกัน งวดที่ผ่านมามาครบสาม งวดที่ผ่านมามาครบสาม เก้า ผมเอาเจ็ดนะไปเป็นหลักร้อยงวดที่ผ่านมาเพื่อน โกหกผมไม่มาเลยเลขเจ็ดอ่ะ เลขแปด ครบสามตัวบน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลักร้อย หลักร้อย สิบหน่วย อ่ะ ลองทำดูนะเพื่อนนะว่า มันจะนี่ไหมเดี๋ยวเอานี้ทับไว้ก่อนเดี๋ยวปิว ตำแหน่งเดิมนั่นเพื่อนนะ เลขเจ็ดเลขแปด สองตัว เลขเจ็ดเลขแปด ต่อไปหลักร้อยหลักร้อยเลขเก้า หลักร้อยเลขเก้า เลขเก้าหลักหน่วย หน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง หลักร้อยสองคูณสอง ห้าคูณสองเป็นสิบ หลักร้อยสามเลขสอง หน่วยสี่เลขห้า ผมจด ตำแหน่งมาผิดไหมเพื่อนถ้าผมจดตำแหน่งผิดก็คงบวกไม่บวกไม่ไม่ถูกนั่นเพื่อนนะ คงจะบวกผิด ถ้าจดตำแหน่งถูกคงจะถูก อ่ะ บวกกันนั่นเพื่อนนะ เป็นห้า ห้าห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกแปดเป็นสองสองบวกเป็นเก้าเก้าบวกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเป็นหก มาครบ สองตัวล่างสองมาครบสองตัวบน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามงวดนี้ สิบสามงวดนี้ลองบวกดูเพื่อนเผื่อผมบวกช่วงระหว่างกลางผิด ก็ ถ้าเพื่อนมองดูว่า เลขของผมพอมองออกว่าเป็นเลข อะไรเพื่อนก็คงจะรู้นั่นเพื่อนนะเลขหกสองตัว อันนี้เลขเก้าอันนี้เลขหกอันนี้เลขแปดอันนี้เลขเจ็ดเลขสามเลข เลขหกเลขหกเลขสามเลขห้าเลขเจ็ด เลขหก ตำแหน่งที่ผมเขียนเลขของผม ลายมือแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเพื่อนนะ ลองดูอย่างเพื่อนที่คอมเมนต์มาว่าแต้มสองตัวล่างผมงวดที่ผ่านมาเลขสี่ผม เลขสี่ผมชุมเขียนแบบนี้นั่นเพื่อนนะบางคนจะเขียนหัวแหลมๆจะไม่เหมือนกัน ก็ อ่ะลองบวกดูนั่นเพื่อนนะ มันเข้าสองตัวบนที่ผ่านมาบางงวดก็ครบครบสามตัวบนอย่างงวดที่ผ่านมาก็ครบสามตัวบน งวดหน้านี่ งวดที่ผ่านมาครบทั้งสามตัวบนได้ทั้งสองตัวล่างนั้นเพื่อนนะเลขเจ็ดไปสองตำแหน่ง เลขเจ็ดไปล่างสองตำแหน่ง งวดที่ผ่านมา งวดหน้านี่ เลขศูนย์เขาจะไปเพื่อน เลขศูนย์ไปศูนย์ศูนย์เลยแหละเพื่อนงวดต่อไปเนี่ย ก็ตำแหน่งที่ผ่านมาที่มันเข้า ถ้าเราบังคับได้นะ ถ้าเราบังคับได้มันก็จะมาตามเพราะงวดที่ผ่านมามันมามันมาเจ็ดเจ็ดแล้ว งวดต่อไปก็ศูนย์ศูนย์ เพลินพรมแดนเขาร้องอย่างนั้นนั้นเพื่อนนะ อ่ะ มาครบสองตัวบนนั้นเพื่อนนะสิบกว่างวด นับแล้วนับอีก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ไม่เขียนไม่แล้ว สิบสามงวด ติด งวดที่สิบสี่นี่ก็ติดก็ดีนั่นเพื่อนนะ ถ้าไม่ติดก็ว่าอะไรไม่ได้เพราะว่าสูตรเป็นสูตร อ่ะลองทำดูเพื่อน ลองทำดูว่า มาครบสองตัวบนเรางวดต่อไปนี่จะเข้าไหมเดิน กำลังดีอยู่เกณฑ์นี้เพื่อนถ้าเอายาวกว่านี้เดี๋ยวหลุด มันไม่หลุดหรอกมันไม่มาเพื่อน ถ้าเดินยาวกว่านี้อาจจะไม่มา ถ้าเดินช่วงนี้ผมถ่าย ย้อนหลังให้เพื่อนไปนี่เข้าทุกงวด เดี๋ยวเดินหน้านี่ ถ้างวดหน้าเข้าก็ถือว่า ดี ผมไม่การันตีว่าเลข มันเอาแน่นอนไม่ได้ อ่ะคลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อน ลองไปบวกดูเพื่อน เราที่ผมทำ ช่วงระหว่างกลางเข้าไหมถ้าถ้าผมบวกไม่ผิดนั้นเพื่อนนะถ้าผมนี่ไม่ผิดผมว่าตำแหน่งเข้า อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ